สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับ เอฟ ซี วันนี้ยกเสานะฮะ ยกเสา ศาลาพระพุทธเมตตานะครับคุณพ่อ มาช่วย นี่ฮะ ขึ้นแล้วนะฮะ
กำลังลงเสา เอกเสาโท
เสาเอกเสาโท เหน่งมาพอดีเลย
เอออาจารย์สวัสดี
ด้วยความที่ว่าอ่า ไอ้เลิกสะดวกนะแม่เนาะ
เลิกสะดวก
เลิกสะดวก ก็
ดีทุกเวลา
ดีทุกเวลา
ถ้ารีบทำ <laughs>
<laughs> นี่นะฮะเสาเอกเสาโทเราลงแล้วนะฮะเอฟซี
เสาเอกเสาโท
อันนี้จะเป็น แกนของเสาด้านในนะฮะเดี๋ยวก็จะมี ก่ออิฐดินประสานครอบอีกรอบนึง อันนี้เป็นเป็นเป็นแกนในไปก่อน แล้วก็ ก่อ เขาเรียกว่าทำฐานทำอะไรนะเทคานเทอะไรเสร็จก็จะเป็นเสาขึ้นมา แล้วเราก็จะโอบด้วยอิฐดินประสานอีกหนึ่งรอบนะครับ เอฟ ซี โอเควู้สูงนะฮะเป็นเสาสี่เมตรนะ เอฟ ซี เสาสี่เมตร เสาสี่เมตรแล้วก็ แต่ว่าพอมีคานขึ้นมาสูงเนี่ยจะขึ้นมาห้าสิบเซน แล้วก็จากพื้นก็จะขึ้นไปอีก ตรงนี้เนี่ยคือสามเมตรห้าสิบ เลิกดีนะแม่เนาะวันเสาร์พอดีเลย
วันเสาร์พอดีเลิกดี
อืม เป็น แล้วก็พระก็เป็นพระนาคปกด้วย
วันเสาร์ตรงกับวันเกิดของหลานแฝด
หลานแฝดน้องมิเกล
แล้วก็วัน
มังกร
พระพุทธเมตตา
พัดลมออกเลยอุ้ยลมมาแล้ว เห็นไหมพูดปุ๊บลมก็มาเลย
ดูดูแล้วระวังกลัวลง
พูดปุ๊บลมก็มาเลย
ก็จะได้มาทำกิจกรรมที่นี่เนาะ
ครับ อืม
เป็นที่พักผ่อน
ใช่ แล้วก็
ยามแลง
เดี๋ยวมีต้นกล้วยปลูกสวนปลูกอะไรก็ว่าไป
ต้นกล้วยเออปลูกสวนปลูกอะไรก็ว่าไป ประจำ
อาจจะทำศาลา ศาลาเนี่ยประสงค์ไว้นิดนึงแถวนี้นะ เอฟ ซี
เออ
ตรงตรงด้านหน้านี่แหละตรงขอบริม ริมแม่น้ำนี่แหละ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งชื่อว่า เจ้าหญิงมิเกล ไม่ยอมหลับยอมนอน เลยทีเดียว เอ๊ะ ชอบให้เล่านิทานก่อนนอนเป็นประจำ วันนี้ อ้าว ยังไม่ได้เล่าเลยก็จะนอนซะแล้ว เจ้าหญิงมิเกลบอก ง่วงแล้วค่ะ เพิ่งกินนมไปเมื่อกี้นะคะ เจ้าหญิงมิเกล กับเจ้าชายมังกร นิทานเรื่องนี้ก็จบเพียงแค่นี้ นิทานสั้นแค่หนึ่งนาที ถ้าแปดนาทีจะไม่ไหวนะลูกนะ เนาะ เจ้าหญิงมิเกลก็ไม่ยอมหลับยอมนอนเลยทีเดียว โอ้ มี เอฟ ซี เขาบอกว่าอยากจะเห็นหน้าน้อง มิเกล ตอนละลืมตา อืม วันนี้ก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะคะ นี่ยิ้มให้ด้วยนะฮะ ยิ้มให้ด้วย อืม เอฟ ซี เขาติดตามเรามานานนะลูกนะ แล้วก็ส่งยิ้มให้เขาหน่อย อีกนิดนึงก็ยังดีนะลูกนะ ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อยไม่ใช่ตดนะ ยิ้มหน่อยจ้า เป๊ปซี่ กุจจี ไม่ตอบสนอง เป๊ปซี่อ่ะพูดสิพูดสิลูกอ่ะเป๊ปซี่ กุจจี แม่งมี หลับแล้ว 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 หลับไหมลูก
วันนี้ถือว่าเลิกสะดวกเนาะ
จ้า เอฟ ซี ก็ถือว่าเป็นเลิกสะดวก
ครับ อืม
เพราะว่าเอาที่เราสบาย
ครับ
สะดวก
สะดวกสบาย
เออ
แล้วก็คิดว่าต่อไปแม่คิดว่าน่าจะมาที่นี่ประจำเนาะ
ประมาณ ก็มาทุกวันอยู่แล้ว
ได้มาดูแล
เออ ก็เราก็มาทุกวันเหมือนกับส่วนหนึ่งอยู่ที่บ้าน
ครับ
ตอนเช้าตอนเที่ยงเราก็อยู่บ้าน แต่ตอนค่ำสี่ห้าโมงเราก็มาประจำ แต่คุณพ่อก็มาทุกวัน
พ่อมาประจำ
เออ
ตลอด
พ่อมันก็บ้านอยู่นี่อยู่แล้ว
เหมือนมานอนที่นี่
เออ
ตรงนี้คิดว่าเดี๋ยวจะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดใน เอฟซี
เครื่องตัดหญ้ามาตัดให้เตียนโล่งเลย
แล้วก็ทำศาลาอเนกประสงค์ตรงนั้น
หาต้นไม้ หาต้นไม้มาปลูกด้วย
ครับ
แล้วก็เอาปั๊มน้ำมาใส่
ปั๊มน้ำมาใส่อ๋อใช่ใช่
รถสวนรถอะไรก็จะสะดวก
ใช่น้ำเราก็มีแล้ว
น้ำก็มีแล้วก็ปั๊มขึ้นมารถสวนก็สะดวกไม่
อ่า รถสวน
ไม่ได้เสียหาย
น้ำไม่อดไม่อยากนะฮะ เอฟ ซี
มีเยอะ สะดวกสบาย
อืม
อุดมสมบูรณ์
เดี๋ยวมี เอฟ ซี จะส่งต้นกล้วยมาให้แม่ เขาเป็นเป็นต้นกล้วยพันธุ์อะไรสักอย่างพันธุ์สุโขทัย
เออมีด้วย
มีมีมีพันธุ์หนึ่งจำไม่ได้แต่ว่าเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนจะส่งมาให้
โอ้เอามาปลูกแถว
พันธุ์มีชื่อเดี๋ยวจะปลูกตรงนี้แหละ
เออ
ให้
ปลูกให้ เอฟ ซี ดูเลยว่า
เอฟซี ดู เรื่องกินเรื่องขายไม่สำคัญแต่สำคัญคือปลูกให้
ไม่สำคัญ
เอฟ ซี ดูนี่แหละ
ปลูกให้ เอฟ ซี ดู ไม่ เรื่องกินเรื่องขายนี่เราก็ปลูกกินกัน
ครับเอามากินกัน
แล้วก็ ทำบุญไปด้วยใส่บาตรตอนเช้าด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่าส่วนมาก
ครับ
จะใส่บาตร ไม่ค่อยได้ขายเราแบ่งกันกิน
ครับ
แลกเปลี่ยนกันนะนะ
อืม
ขายมันก็ไม่มีเยอะพอจะได้ขายมันก็แค่ได้แลกเปลี่ยนกันแล้วก็ทำบุญ
แม่เคยคิดไหมว่าจะมีหออ่าพระมาอยู่แถวแถวบ้าน
ไม่คิดนะแต่ว่าภูมิใจมากที่ได้มา เอ่อประทับที่นี่
อ่า
เออ พระเมตตาได้มาอยู่จะได้
ครับ
เอ่อ มาพัฒนา
ก็จะพยายามทำให้สวยที่สุดนะฮะ เอฟ ซี
ทำให้สวยที่สุดออกมาดีดี
อยู่ริมน้ำ
ต่อไปก็ทำประตูที่เลยให้มันสามชั้น
ครับ
สามชั้นแบบ
ประตูซุ้มทางเข้าใช่ไหม
เออซุ้มทางเข้า มันจะได้เข้ากัน
ครับ ก็โอเค
อ่า
เดี๋ยวจะค่อยๆทำไปนะ เอฟ ซี
ค่อยทำไป
แต่ตอนนี้ไอเดียในหัวมา
ไอเดียนี่มีเยอะแต่ว่าปัจจัยสี่
เยอะแล้ว <laughs>
<laughs> ขาดเนาะ
ขาด
มันจะเร่งด่วนไม่ได้เราต้องค่อยๆทำเนาะ
ครับ
เงินน้อยก็ค่อยไปค่อยเป็น
มันน้อยค่อยไปค่อยทำ
เออ
เสานี้ก็เป็นเสาของเรานะแม่เนาะ
เสาของเราเอง
ถือว่าโชคดีอยู่
เออ อุปกรณ์ของเราก็พอมี
อืม เป็นเสาที่อยู่ด้านหน้ามีเยอะ
อ่า
พอดีเลยแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสามาทำนู่นทำนี่ได้เยอะเลย
นั่นเสาที่เหลือๆเนี่ยก็เจ้าก็มาทำไอ้ บ้านน้อยบ้านเล็กบ้านอะไรนี่ทำต่อไปนี่เสามีเยอะนี่
เออ แม่อนุมัติแล้วนะฮะ
ก็
เอฟ ซี
ถ้าทำบ้านได้สี่ห้าหลังนั่นเสา
ใช่
นี่ก็มีเลย
ไหนลองไปเดินไปดูดิเสาแม่
โอ้ยไม่
ขุมทรัพย์คุณแม่นะฮะ
พุ่นโน่นโน่นโน่นอยู่ทางโน้นอยู่
มาเปิดขุมทรัพย์คุณแม่ดู
เสาเสา ว่าจะได้รีบไปแล้วนั่นนี่
อ๋อโอเคเดี๋ยวแม่แม่ไปเลย
จะได้รีบไปหาไอ้เขารออยู่
อ๋อแม่แม่ติดอันนี้เนาะเสาอยู่ตรงไหนแม่อ๋อนี่นี่ก็มีเสา
เออ นี่ก็มีเสา
นะฮะก็เลยมาดู ก็จะเป็นเสาพวกสามเมตรห้าสิบ แล้วก็เสาสี่เมตรนะ เอฟ ซี อันนี้น่าจะเป็นสามเมตรห้าสิบ ดูไว้กะไว้เผื่อว่าเอาไปทำพวก โรงจอดรถหรือว่า อาคารที่นั่งเล่นนะฮะ เพราะว่าที่หลังบ้านน่ะ เหล็กกล่องที่เป็นเหล็กกล่อง พอมีอยู่ เดี๋ยวให้พี่ทุยเอาเอามาทำ แล้วก็เสาเราก็มีละเหล็กก็มีละ เหลือแต่ช่างที่ทำให้ แล้วก็ไปสั่งเมทัลชีทมาใส่ เนี่ย เอฟ ซี ของพวกนี้มันจะเป็นของที่ อยู่ค้างโรงงานแล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะฮะ เราก็ต้องหาวิธีการ ปรับ ของที่มีอยู่เอาไปเกิดให้มันเกิดประโยชน์อ๋ออันนี้น่าจะเสาหน้าหน้าห้าหนา ตัวหนาใหญ่สูงนะฮะ เอฟ ซี สามเมตรห้าสิบ หนาอยู่ แล้วก็มีพวกนี้ หญ้าขึ้นรกหมดแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปใช้ประโยชน์นะ เอฟ ซี เอาไปทำ โรง จอดรถหรือว่าเป็นที่นั่งเล่นอะไรพวกนี้ ศาลาอะไรพวกนี้ รถเครนเราก็มีแล้วมายกเอา มองมาอีกฝั่งหนึ่งก็เห็นเป็นพวกกระเบื้องอย่างเงี้ย เอฟ ซี กระเบื้องพวกเนี้ย เอาไปทำพวกเอ่อ ผมเอาไปทำหลังคาได้ แต่ว่าเหล็กเหล็กที่ทำหลังคาต้องหนานะฮะ แต่ใช้เมทัลชีทผมว่ามันน่าจะง่ายกว่า อันนี้ก็เยอะอยู่นะฮะเยอะอยู่ มาสำรวจ วัตถุดิบที่มีอยู่ใน เอฟ ซี ว่าจะเอาไปทำอะไรดี แต่สีของมันเนี่ยมันหลากสีมากเลย สีน้ำเงิน สีน้ำตาล เหลือแค่นี้ฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวมาดูในโกดังนะฮะว่าเหลืออะไรบ้าง อ๋อเหลือพวกยิบซ้ำ ยิบซ้ำ ยิบซ้ำของ อ่าฝ้า เหลือเยอะเลย แต่ไม่เหมาะที่จะไปทำหรอก เอฟ ซี ผมว่ามันเก่าละ เตรียมของนะฮะเอาไปทำ หอพระนะฮะ สมโนครัวไปด้วยนะ